พี่น้องครับ มาพบกันอีกแล้วครับวันนี้ปัญญาจะมีสิ่งดีๆมาแนะนำอีกแล้วเกี่ยวกับเรื่อง การทำน้ำหมัก EM เพื่อจะ ได้ เอาไว้ใช้กันในครัวเรือนในไร่ในนาในการทำสวนทำอะไรของเราเนี่ยนะวันนี้เราจะ มาแนะนำเรื่องการทำ EM นะครับพี่น้องครับ เรื่องการทำ EM เนี่ยครับพี่น้องมันก็ ที่สำคัญก็จะมีหัวเชื้อน้ำตาล กากน้ำตาล1 ขวดแล้วก็น้ำลิตรครึ่งเนี่ยประมาณ4 ขวดรวมทั้งกากน้ำตาลและก็น้ำจะรวมทั้งหมดเป็น5 ขวดพี่น้องเสร็จแล้วก็จะใช้นมเปรี้ยวเนี่ย1 ขวดนมเปรี้ยวเนี่ยมีสารอาหารนี่ครบครันมากอยู่นั่นประมาณ 8,000 ประมาณ10,000 ล้านตัวนะพี่น้องนะอย่างต่ำก็มีประมาณ 8,000 ล้านตัวมีสาร อินทรีย์ในนั้นมีโอ้เยอะแยะมากมายเกินสำหรับเรื่องสวนเกษตรเราเหมาะสมกับ การเกษตรมากทีนี้วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องการทำ EM ใช้เองโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเดี๋ยวนี้ไปซื้อมันก็แพงนะครับบางร้านกระปุกหนึ่งเป็นร้อยนะครับกระปุกนิดเดียวอ่ะ เป็นร้อยนะครับพี่น้องครับวันนี้เราจะมาทำเองนะครับยังไงก็ให้ พี่น้องดูคลิปแล้วยังไงพี่น้องก็บอกต่อกันไปช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบอกต่อกันไปนะครับพี่น้องจะได้เรียนรู้ การทำ EM ไปด้วยนะครับยังไงก็บอกต่อกันไปเยอะนะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูการทำเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ผมเตรียมเอาไว้แล้ว น้ำ4 ขวด แล้วก็ กากน้ำตาล ที่ผมทำเอาไว้เนี่ย1 ขวดนะครับ รวมทั้งหมดเป็น5 ขวดแล้วก็จะมีนมเปรี้ยวเนี่ย1 ขวดเดี๋ยวเราใส่ไปแค่นี้พอนะแค่ขวดเล็กๆเนี่ย1 ขวดพอพี่น้องเสร็จแล้วพอทำเสร็จแล้วเราก็ ใส่ขวดเอาไว้เหมือนเดิมเสร็จแล้วเราก็ต้องเขียนชื่อหาวิธีทำตามนี้เอาไว้นะครับว่ามันเป็น EM พี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวเราจะจำไม่ได้เผื่อเราเอาไปวางไว้ข้างๆกับ ไอ้น้ำหมักตัวอื่นมันสีเดียวกันเสร็จแล้วเราจะจำไม่ได้เราก็เขียนเอาไว้นะครับพี่น้องหาวิธีทำตามนี้ไว้กันแล้วกันว่ามันเป็น EM นะครับพี่น้อง เอาไว้สำหรับเราทำเอาไว้สำหรับเรื่องส้วมเหม็นเราก็ใส่ส้วมสำหรับเราจะหมัก ปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆปุ๋ยอินทรีย์พืชสดต่างๆเนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับพี่น้องต้องใช้ตัวนี้บวกกับกากน้ำตาลนะครับทีนี้เราจำเป็นมากนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อเราก็มี2อย่างแล้วใช่ไหมครับ กากน้ำตาลเราก็ทำได้ EM เราก็ทำได้เราก็ไม่ต้องไปซื้อเขาทุกอย่างเราทำได้พี่น้องไม่ต้องไปซื้อเขาทำได้ทุกอย่างก็กระบวนการมันก็เหมือนกันทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วคุณภาพที่เราทำเองจะดีกว่าด้วยพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวมันจะหลายนาที อันดับแรกพี่น้อง เอาน้ำเทก่อนอันนี้ผมเตรียมถังไว้แล้ว เอาน้ำเทใส่ลงไปเลยครับ ผมเตรียมเอาไว้ทั้งหมดนะ4 ขวดพี่น้องผมเตรียมเอาไว้ทั้งหมด4 ขวด เนี่ยครับ เตรียมเอาไว้ทั้งหมด4 ขวดแล้วก็เทไปเลย เทไปเลย4 ขวด ก็ไม่มีอะไรทั้งหมดก็มีอยู่3อย่างแค่นั้นนะทำง่ายๆนะพี่น้องทำไม่ยากหรอกพี่น้องก็ เรียนรู้กันไปครับพี่น้องคนที่ไม่รู้พอพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปแล้วพี่น้องคนอื่นเขาก็จะได้รู้เขาก็จะได้ทำต่อๆกันไปนะครับเขาก็ จะได้ไม่ต้องไปซื้อก็จะได้ช่วยกันประหยัดอย่างนี้แหละครับคนไทยเราก็ช่วยกันนะครับพี่น้องอะไรก็เราก็ช่วยกันอย่างนี้แหละครับไม่มีใครมาช่วยแล้วครับ นะมีแต่ พี่น้อง ร่วมชาตินี่แหละมาทำอันนี้ก็ เป็นนมเปรี้ยวนะครับนมเปรี้ยวใส่ขวดเล็กแค่นี้นะครับพี่น้องไม่ต้องใส่ขวดใหญ่นะใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ พอใส่ลงไปแล้วพี่น้องจะใช้ไม้หรือใช้มือคนก็ได้มันไม่เป็นไรนะครับ ตัวผมเองใช้มือเลยนะพี่น้อง เนี่ย ใช้มือเลยครับ เนี่ย แค่นี้มันก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพี่น้องทีนี้เราก็กรอกใส่ขวด นะ กรอกใส่ขวดเลยแต่ตอนนี้ผมก็จะไม่ได้กรอกใส่ขวดนะผมจะทำให้พี่น้องดูแค่นี้เสร็จแล้วเราก็ใส่ขวดแล้วก็จบแล้วเราก็เอาไว้ในที่ร่มนะครับพี่น้องเอาไว้ในที่ร่มก็ประมาณแค่ ไม่เกิน2 อาทิตย์นะเราก็เอาไปใช้ได้พี่น้อง ครับครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ ปัญญาพารวยก็จะถ่ายทำให้ดูแค่นี้นะครับพี่น้องไงกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ด้วยไงเรากดแชร์ไปคนอื่นจะได้ เรียนรู้กับเรานะครับพี่น้องช่วยกันแชร์ไปนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ปัญญาพารวยสวัสดีครับ